แล้วสวัสดีค่ะทุกคน ปานิกมาแล้ว แต่ว่ามาแล้วจ้ะมาอีกแล้วจ้ะโหทำไมไฟลุกอย่างเงี้ยล่ะปะ บาร์บีคิวอากาศดีบาร์บีคิวด้วยจ้ะพี่น้อง มีอะไรเด้งเดี๋ยวมาให้ดูว่าเราย่างอะไรกันเด้งวันนี้จ้ะแป๊บนึง ฟึดเดี๋ยวหมุนกล้องก่อน ป้าทำอะไรคะ ทำอะไร
Barbecue?
บาร์บีคิวเหรอ มาเดี๋ยวให้ดูว่าแพรวากำลังจะย่างอะไร นี่เป็นไส้กรอกหมูสามชั้น อันนี้เป็นไส้กรอกไก่ โอ้ป๋าทำไมไฟลุก มีกุ้ง มีหมูจ้ะ กินกันแค่4 คน โอมาอก
Das ist da.
อย่าฟ้าก็ตกมา อันนี้เป็นกุ้งกุ้งลายเสือแค่ซื้อมา เลย นี่จ้ะพี่น้อง น่ากินน่ากิน อากาศดีดี อากาศดีพี่น้องวันนี้ เพราะว่าตำน้ำจิ้มอันนี้ด้วยจะจิ้มกับกุ้งแล้วก็หมู ตอนแรกว่าจะห่อพอตำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ ตอนแรกว่าจะห่อแต่ว่าขี้คร้านหาผักก็เลยกินแบบ เหมือนมนุษย์คนอื่นเขานี่แหละ ทอดเฟรนช์ฟราย กำลังจะทอด มีฟิตเตอร์มากันไป นี่ ใครไปทอดเฟรนช์ฟรายมันไป ให้แม่ไปทอดเองก็ได้ นั่งดูบรรยากาศ เตาบาร์บีคิวของเรา ก็จะชิลๆนิดนึง ชิลไปจ้ะ อากาศดี เห็นดอกคุณนายตื่นสายใช่ไหม เอามาวางไว้ตรงนี้อันหนึ่งจ้ะ กระถางหนึ่ง เบลเยียมตอนนี้อากาศดี เกินดีแล้วแหละ พูดถึงว่าร้อนจ้ะพี่น้อง ร้อน นั่งรอหมูสุกจ้ะตากำลังเดินไปถาม คุณแม่นางว่าจะกินด้วยไหมแต่จริงๆแล้ว แม่สามีจะมี กับข้าวมาส่งทุกวันนางสั่ง ส่ง ทุกวัน ต่อแต่ละอาทิตย์นางก็จะเลือกเมนูว่าจะเอาอะไรเอาอะไรเงี้ยจะเป็นอาหาร ไม่มีรู้แม่ไม่แน่ใจมีอาหารเช้าไหมแต่เที่ยงกับเย็นนะมีแน่นอน เขาก็จะขับรถมาส่ง10:30เขาก็จะมาส่งทุกวันอะไรเงี้ยแต่ลองไปถามนางดูว่านางอยากจะจอยด้วยไหมอะไรอย่างงี้เนาะเป็นมารยาทเนาะจะมานั่งกินกันแล้วก็ไม่คิดถึงคนแก่นั่งอยู่คนเดียวเลยก็ ไม่น่ารักนะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวรอดูหมูสุกแล้วเดี๋ยวมา ซอยกันจ้ะพี่น้องเพื่อจะไปฟังเพลงเรื่องมันจะติดลิขสิทธิ์ เสร็จแล้วเฟรนช์ฟรายทอดของเรา อ่ะ ลูก กุ้งเขาสุกแล้ว ไส้กรอกเขาสุกแล้วทยอยมาจ้ะ
ไม่ได้เอา ketchup มา
อุ้ยลืม Jaden ga ketchup halen.
Mayonaise.
มายองเนสมี อื้อหือ มันกุ้ง อืม
I don't know. Mama tastes actually fine.
That is my favorite.
มือเลยเด้อ
I don't care.
En mama met al de vork en zo op mijn bord.
ฮะ เขาไม่ให้ถ่ายเขาดอกลูกเต้าก็ได้บัดนี้ ไม่ต้องอยากเห็นเขา เห็นแต่เพวาคนเดียวก็พอ
En dat is al open. Cocktail nog niet. Samurai denk ik ook nog niet. Lijkt helemaal.
Dat is wel lekker uit.
Dit is samurai, ja. Spicy. En die cocktail voor mij. Tartaar voor niemand. Eet niemand.
Wat is dat voor de
Heb je dat eentje daar gezet als niemand dat eet?
Wat hè?
Mama zegt dat.
Mag ik,
เอ้า
Nee, mag niet.
Mag ik een frietje?
Ja, pak maar.
ปักนะ
Mag ik heel veel frietjes?
Ja, pak maar wel opeten wat je pakt. Hè. En die wasje, Jada? Wasje.
Nee.
Wat dan?
Ik wil gewoon de friet.
Neem ik. Jada.
It's a little bit overkill.
Je moet dat met je handje doen.
Dat wordt te veel.
Mag ik?
Frietje. Pak je frietje, je hebt het zelf.
En? Gewoon goed?
เอามาแม่แกะให้
Nog maar.
Daar gaat het.
นี่อาเฟยอากู
Je ook vlees eten. Dat eet je weinig. Die wortels zijn lekker. Die heb je ook gegeten.
เอามา Worstje. Worstje is lekker.
Moet je gewoon, Jada. Jada.
ไม่มีกินดอกกุ้งลูกไม่มีใครกินเลยสิ Sorry. กุ้งให้ป๊าก่อน
Alles mag.
ดูดนิ้วด้วย
Eet ook vlees.
Waarom?
Je eet te weinig. Dat is gewoon Belgisch vlees, gewoon Belgisch vlees.
I don't care.
อร่อย
Niet te veel saus doen, het is spicy.
Heb je sauce, mama?
นี่ไงมา seafood sauce มา
Heb je sauce?
Oh, sauce.
แม่เก่งอยู่แล้วป้าอร่อย
อ่าเก่งนะแม่เก่งนะ
แม่เก่ง
ป้าเก่งจ้ะ
แม่เก่งอยู่แล้ว อร่อยไหมล่ะ
Wat is hartstikke veel.
โอเค
ไซส์นี่กำลังพอดีกุ้ง
I see
อะไรนะ มัน10 ตัวโล 11 ตัวโลมานี่แหละจ้ะ เอาไป
Hmm?
เอาใส่นี่จะได้ไม่มีเฟอร์เฟอร์ก็ใส่ put in here จะไม่ไปเอาไอ้ new place มาใส่หมูก็ได้ จิ้มใส่กรอก อร่อย ถ้าไม่คนที่ชื่อหรอก ไปสิไหมปะ ซอส spicy งั้นป้าเก่งนะเหรอ
What you put on the frietjes alweer?
รสไงนี่ the salt and the herb ไง
<coughs> Salt and the herb.
นี่ไง it's in the same pot นั่นแหละ Where is that?
Dat is voor op de shrimp actually.
No.
Spanish style.
เอาแป๊บนึงค่ะไปเอาของที่นั่นไม่ช้อนแม่เลยอยู่ไหน
Nee, dat is een dop. Je hebt dus dit open.
กิน ผักกันเด้อ
Dan heb je dit. Dan moet je draaien.
จิ้ม
Wat dan?
ผักมาก
Pak mij. Allee, pak mij.
ไม่ใช่สอมแม่
Oh.
Oh, jong Jaden.
แล้วจะเฟล
Saus is veel te veel, hè?
แม่ขอนั่นถ้าอันนั้นพอดมา
Veel te veel.
เออ that's real all day
This is the perfect amount.
Ja, dat smaakt.
อันนี้กระเทียมดอง
I may die of salt.
Heb je salade?
Ja, het is oké.
กระเทียมดองพี่น้อง
Wacht, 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 wacht.
กระเทียมดองฝรั่ง
Are there tomatoes?
Nee.
Then I don't want it.
Mm.
เทียมโทนเออใช่ไหมบ้านเองเรียก ซีฟู้ด วาง ไม่มีใครกินกับแม่ดอกกันแม่กินเองคนเดียว ป้ากินไหม
Hm?
เนี่ย ตาฟูสพิเจอร์ แม่ย่าไม่มาเนาะปวดหัวเสียง เป็นเหมือนพี่อาทิตย์ที่แล้วเลยจ้ะ อันนี้เป็น แตงกวาดอง ลมพัดดีดี
We van de zee.
ไกลบ้านกับไกลทะเล <laughs> หน่อย กินผัก เป็นแบบฝรั่ง เป็นไฟ ป้าแม่ขอมายองเนสจัง
Hm?
มายองเนส
Mayonaise?
ซิอีกไหม ทอดเฟรนช์ฟรายไหมปะ
No.
สาว
Nee, nee, nog niet.
Nog maken, nog bij maken.
Weet ik niet.
Ja.
Hm?
Ja.
Dat ga ik maken.
Sauer
Laat maar zitten.
Ja.
Hm.
มีคนบริการ ดีนะ กลิ่นคล้ายๆแตงกวาบ้านเราเอ้ย หอมกระเทียมโทนบ้านเราเนี่ยจ้ะ แต่ว่า รสชาติมันจะ เปรี้ยวกว่านิดนึงเขาใส่น้ำส้มสายชูหลายเนาะแต่ว่าของบ้านเราจะออกหวาน ปลาหมูสุกยัง
Ja.
อยากกินหมูอ่ะ
Die grote of die?
จริงปลา อันนี้ klein. Snijden jetzt voor te zien. Kijken.
Ja.
Maar laat maar hier. En kijken eerst. Is het goed? Nee, nog niet. Nog niet. เอานี่ไปเลยนะป๊า
Kilo frietjes of zo.
ฮะ
1 kilo frietjes.
Ja, ik denk.
Is genoeg, hè?
เอาไหมนี่เจเลน เอาไหมหมู หมูไม่มี
No fat นะ
อันนี้ไม่มีแฟต
เหยียบไปแล้วเนี่ย
โอ้ ชิ้นบางๆ
Is wel goed, denk ik, hè? Zie je, ik heb hier nog een ronde worstje.
เอานี่ไง ชิ้นใหญ่ให้ป้า หมูย่าง ชิม ชิม ชิมซีฟู้ด ชิม รักมา ยำ
Spicy, Julia? Samurai.
Ja.
Habt ihr geproeft? Gar niet. Spicy voor jou.
Ja.
กิน อร่อยไหมป๊า ซื้อแบบที่สำเร็จรูปเขาหัก เขาหมักมาแล้วเนาะ เพราะว่าไปซื้อมาแบบนั้นประหยัดเวลาจ้ะ อร่อย